นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ ทานมื้อเช้ากันมาหรือยังคะ
ทานแล้วครับ
เยี่ยมมากค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปสำรวจแหล่งน้ำใกล้ๆบ้าน แต่ก่อนอื่น นักเรียนต้องเข้าศึกษาวิดีโอที่ครูแปะไว้ในเว็บ padlet จากนั้นให้นักเรียนออกไปถ่ายภาพสำรวจปัญหาแหล่งน้ำ พร้อมทั้งเสนอแนะแนวทางแก้ไข
รับทราบค่ะคุณครู
เอาล่ะเด็กๆ อย่าลืมนำข้อมูลที่เราสำรวจเนี่ยไปโพสต์ใน padlet นะคะ ครูทำหัวข้อไว้พร้อมมีตัวอย่างให้เด็กๆดูด้วยนะ
ครับคุณครูอย่างแจ่มเลยครับ
ค่ะ และสุดท้ายหลังจากที่พวกเราสำรวจแหล่งน้ำเสร็จ ให้เข้าไปทำใบงาน เรื่องการอนุรักษ์แหล่งน้ำ ครูมีใบงานเป็น live worksheet ให้เด็กๆนะ
รับทราบค่ะ
ครับคุณครู